หลังจากขึ้นรถบัสมาแล้วนะครับ เดินทางมาได้ สอง ชั่วโมง ก็จอดพักก่อนนะครับ หนึ่งรอบรอบแรกนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ มาจอดตรงนี้ครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากเดินทางมาแล้ว สอง ชั่วโมง ใครอยากจะทานอะไรก็ต้องรีบทานนะครับ กาแฟก็มีนะครับ แล้วก็ใครอยากจะเข้าห้องน้ำก็ต้องรีบเลยนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเดินทางแบบนี้แล้วนะครับ จากฮานอยไปซาปา ครูปิ๊กว่าอยากจะแนะนำว่าให้นั่งรถ ตอนเช้าแล้วไปถึงตอนบ่ายน่าจะดีกว่านะครับ เราก็สามารถหลับได้ตลอดทางเลยนะครับ หาอะไรกินนะครับ แล้วก็มาถึงซาปาปุ๊บเราจะได้ไม่เพลียครับ
ตอนนี้รถมาเอ่อเดินทางมาได้สองชั่วโมงนะครับ เขาแวะมาให้เรา ให้เราได้พักนะครับ แล้วก็พักทาน ก็จะมารถทัวร์ต่างๆ ก็จะมาจอดที่นี่รวมกันหมดเลยนะครับ เป็นส่วนรวมนะครับคุณปิ๊กก็มาแกะกล่องข้าวที่โรงแรมให้มา นี่นะครับ
สำหรับใครที่อยากเช่ารถหรือว่าขับรถมาเองก็มีที่จอดรถสะดวกสบายเลยนะครับ จอดที่นี่นะครับของกินเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของฝากของที่ระลึกเป็นอาหารพื้นเพพื้นเมืองของเวียดนามนะครับ สามารถลิ้มลองได้ตามใจชอบเลยนะครับ
อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับ จุดที่เรามาจอดที่รถบัสรถทัวร์มาจอด ระหว่างทางนะครับ เดินทางมาสองชั่วโมงก็จอดครึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกบริษัทก็มาจอดที่นี่เลยนะครับ แล้วแต่ ก็เป็นบัสกลางวันตอนเช้านะครับ ครับสิ่งที่โรงแรมให้มานะ ก็มีขนมปังนะครับ เป็น toast แล้วก็มี butter มี เนยมีแจมนะครับสตรอเบอรี่ มีไข่ต้มด้วยนะครับสองฟอง แล้วตรงนี้เป็น ส้มโอ แล้วมีโยเกิร์ตนะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่าก็โอเค พอทานได้อยู่ นะครับ ง่ายดีนะครับ นี่ก็เป็นร้านขายของกินนะครับของรับประทาน ตรงโน้นเป็นของฝากนะครับ เดี๋ยวคุณปิ๊กจะเดินไปดูก่อน แต่ว่าเราขาไปเนี่ย มันไปซาปาก็ไม่น่าจะซื้ออะไรนะครับ ตรงโน้นห้องน้ำเดี๋ยวคุณปิ๊กไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง นี่ก็เป็นจุดที่สองนะครับ ที่เรา ระหว่างทางไปซาปาแล้วก็จะจอดพักที่นี่ อีก ยี่สิบ นาทีนะครับ รถบัส รถ ทัวร์ รถลิมูซีนก็ จะมาจอดที่นี่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไร ก็เหมือนที่แรกนะครับ แต่ว่าจะเล็กกว่านะครับ เดี๋ยวคุณปิ๊กก็จะหาอาหารอากาศเย็นมากครับ หาอะไรดื่มซะหน่อย
ก็ได้กาแฟหนึ่งแก้วนะครับ คลายหนาวแล้วก็เดี๋ยวจะนอนยาวเลย ไปเจอกันที่ซาปานะครับ
Ngọc ngà châu báu cũng không sánh bằng.